เราทั้งหลาย ขอน้อมนำทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศแห่งการแสดงแสงสีเสียง สืบตำนาน ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยณ บัดนี้
มาแล้วพี่
เด็กดังมาก
เสียงดังเลยมากเลยท่านผู้ชมสวยงามมากเลยท่านผู้ชม
นี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ดูช่องดู สวยเลยเดี๋ยวมา
ไม่มาแล้วมั้ง
มา ถ่ายดีๆเสียงกบมาเต็มเลย
เสียงกบปลอมหรือกบจริง
กบจริงสิปล่อยกบมา
ไม่เชื่อ กบปลอม
ณที่แห่งนี้ เมื่อหลายร้อยปีผ่านมาแล้ว มีทั้งความสุข ความทุกข์ และความเศร้าสลดใจ เวียนไปมาไม่สิ้นสุด เรา อยู่ณที่นี่ แผ่นดินนี้ ได้รู้ ได้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความรุ่งเรือง ความเสื่อมสลาย ฟังสิ เราจะขอเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา หลายสมัย หลายชั่วอายุคน ให้คนรุ่นหลังฟังเอาไว้ ท้องฟ้า มืดครึ้ม คลาคล่ำชะอำด้วยเมฆฝน บัดดล ก็สาสายโปรยปลาย กระหน่ำลงมาไม่หยุดยั้ง นำความชุ่มฉ่ำชื่นทั่วปฐพี พืชพันธุ์ธัญญาหาร ล้วนอุดมสมบูรณ์ดีอเนกอนันต์
มืดเลย
เดี๋ยวไฟ
เฮ้ย
นู่นเฮ้ยเห็นไหมส่องส่องส่อง
โอ้ไม่มาเหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ณดินแดนโพ้นเบื้องหน้า พระเจ้าชัยวรมันผู้งามสง่า
เบฟนู่น
ราชาแห่งแคว้นกัมโพช ผู้ครอบครองเทวบูชาศาสนสถานอันโอฬารนับร้อยแห่งณที่นี้ พวกทาสพื้นเมือง ถูกกวาดต้อนมา เพื่อสร้างศาสนสถานทั้งหลาย
โอ้วิ่งไปนู่นได้ผม
นี่ใช่ นิ่งๆนิ่งๆ
ฟังสิ ฟังนั่น เสียงแส้โวยบนหลังไหล เสียงลมหายใจหอบทีกระชั้น ระคนเสียงครวญคราง ทั้งหยดเลือดและหยาดเหงื่อ ไหลรินเปรอะเปื้อน หล่นเกลื่อนทั่วทุกก้อนหิน ต่างล้มสิ้นดิ้นดาวตาย เมื่อความทุกข์ลำเค็ญทั้งหลาย รวมตัวบีบคั้นจนสุดทน ฝูงชน ก็ลุกฮือ ก่อการจลาจลขึ้นทันที ฟังสิ ฟังให้ดี เราต้องช่วยคนไทยด้วยกันประกาศความเป็นไทย นี่คือ สรรพสำเนียงเสียง ที่คุ้นเคยกันดีมานานถึง800 ปี
จริงเหรอ
ใช่ ถ่ายเองไม่ถ่ายเงี้ย
นี่มันคนแสดงหมดเลย นี่มัน
พ่อขุนผาเมือง และพ่อขุนบางกลางหาว ได้นำเหล่าชน เข้าต่อสู้อำนาจเทวราชาแห่งขอม จนได้รับชัยชนะ
ซูมเลยซูมเลย
อิสรภาพ ความยุติธรรม ความสงบสุขและสันโดษ กลับคืนมาอย่างแท้จริง หลักธรรมประจำใจ เสมือนหลักชัยที่รวมเข้าไว้เป็นคำเดียวอันประเสริฐ คือ คำว่าไทย ไทย ที่ใช้เรียกตนนั่นเอง
กองทัพของพ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมือง แยกกำลังกันออกสองทาง พ่อขุนบางกลางหาว บุกเข้าตียึดเมืองศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมือง บุกเข้าตีเมืองบางโขลง ฝ่ายของสมาดโขลนลำโพง ก็ถูกกระนาบศึกทั้งสองด้าน ก็มิอาต้านทานไว้ได้ จึงแตกทัพถอยร่นระส่ำระสายพ่ายแพ้ไป รัชสมัยแห่งอาณาจักร ก็สิ้นสุดลง ผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ตกอยู่ในความครอบครอง ของคนไทยสืบต่อมา
นามนี้มีความหมาย สุขสดใสประดุจรุ่งอรุณแห่งความสุข
พ่อขุนบางกลางหาว ได้รับสถาปนาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์